สวัสดีค่ะ บุย
วันนี้มากับ
ยูทูบเบอร์ช่องดังมาอีกแล้วนี่กระสังสาวเจอกันอีกแล้วแล้วก็คนนั้นใครน่ะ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 
วันนั้น
โอ้
มันมีเสียงอะไรตึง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 นี่
<laughs> วิ่งนี่บัง เคลียร์คลองนะบังนะ จอเจเจียนะบัง <laughs> โอ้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  ลองดูจะเด้งสวัสดีค่ะ พี่สอกราวคันยึงโอ้ตามมาถึงนี่เด้อนี่ไงเนี่ย
วิ่งมา
วิ่งมาใช่ไหม ยินดีต้อนรับ ไปไหนมาคะพี่
มาจากถ่ายงานที่ กระสังครับก็เลยมาบ้านกระสังต่อเลยครับ
อ๋อ อ๋อดี
วันนี้ฝากช่องแม่ผึ้งร้อยแปดไลค์ด้วยครับ
โอเคค่ะยินดีต้อนรับค่ะเราเจอกันอยู่บ่อยๆ
แล้วก็สวัสดีครับ วินัยสุทธิครับผมฝากช่องหนึ่งด้วยครับ
<laughs> รู้สึกว่าเราสามช่องนี้จะเจอกันบ่อยเนาะ <laughs>
ส่วน ช่อง มองขาวครับผมกำลังตั้งหน้าตั้งตาครับพุงยืดเลยครับ
วันนี้ยังไม่ได้ทักทายพี่ดีเจนุเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวน้องใหม่ด้วยครับผม
น้องไม้
เดี๋ยว ขออนุญาตจับมองขาวหน่อยครับผม
น้องไม้ลังประมาณ <laughs> สับไปเต้นน้องไม้ คืนนี้นันทวันก็ลงจอยี่สิบสี่เมตรนะคะ ถ้าไม่มีลมก็อาจจะได้กลางจอใหญ่เนาะถ้ามีลมก็อาจจะได้เปลี่ยนจอเล็กนะคะเหมือนทุกครั้งเนาะ ตอนนี้ ตั้งจอได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นกำลังจะขึ้นชั้นที่เจ็ดนะคะ อ่าก็จะมีอยู่เจ็ดชั้นเนาะโอ้โยกเยกโยกเยกบอกเลยจับเจียเจียเนอะ เป็นหงเนอะ <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่ๆกันทุกคนนะคะ ทำงานกันเร็วมากตอนนี้ ตั้งจอจะขึ้นชั้นสุดท้ายแล้ว ไล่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 ลงมาเหมือนขั้นบันไดเนาะ ทำงานกันเร็วมากเลยนะคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็ พี่ๆเขากำลังลง ตู้ลำโพงนะตู้เบสเป็นตู้ผีเสื้อ กระแทกหลังนะคะ ก็ข้างละ สิบหกใบเนาะ โอ้ เล่นสนุกเลยเดี๋ยวแม่ผึ้งพาเพื่อนๆไปอ่ะ ดูเด็กน้อยเล่นยิงปืนกัน เอาอะไรบันจะอมมือแตกมา
มันจะแรงไหม ปืนไม่แรง
โอ้ โอ้หับ ฮะ
ปืนที่หนูอ่ะ
อ่ะโชว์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  โชว์เร็ว ได้ไหมได้ไหม
ลาดปืนไป
<laughs> ยิงปืนนะสามลูกห้าบาทหกลูกสิบบาทสิบสามลูกยี่สิบบาทนะคะ มีตุ๊กตา คอยชมตอนกลางคืนเนาะว่าที่นี่เขาจะมีแบบ เซตหน้าจอไหมเนาะแบบ
ช่องอะไรเหรอ
ช่องช่องนี้เลยค่ะนั่นนะคะ <laughs> แม่ผึ้งรับแปดไลฟ์ นะ <laughs> คอยไปดูเด้อ <laughs> โอเค อ่าเด็กน้องๆถามว่าช่อง YouTube ช่องอะไร เห็นยังเห็นชัดไหม โอเค อย่าลืม
ไปกันเองกันทีนี้
น้องเขาถาม
เดี๋ยว นี่น่าจะเป็นสายสายเด้าอยู่
<laughs> น้องๆเขาเปิดเสื้อ เปิดผมข้างหลังดูเนาะว่าช่อง YouTube ช่องอะไรนะอ๋อ น่ารักมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ทางทีมงานกำลังเร่งอ่า ตั้งจอนะคะ ตั้งโครงจอ ก็ ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆอ่ะ มาดูกัน นะคะ ทางนั้นก็จะเป็น อ่า ช่องยูทูบเบอร์ช่องดังทั้งสามช่องเลยนะคะ มีพี่วินัยสุทธิ พี่บังดับอินดี้ แล้วก็พี่สุทัศน์ช่องเสาะกราวคันยึงนะสามช่องเนี่ยดังทุกช่องนะคะเพื่อนๆอ่าไม่ดังแต่แม่ผึ้งแล้ว <laughs> ยังจะตามหลังเขาอยู่นะคะ ก็พี่ๆก็เป็นพี่ชายทุกคนเนาะน่ารักมากนะคะ โครงจอก็จะเสร็จแล้วนะคะ จอโค้งสวยมากเลย อือหือ ยึดหลักเรียบร้อยนะ ตู้ก็ข้างละสิบหกใบนะคะเป็นอ่า ตู้ ผีเสื้อกระแทกหลังเนาะ ถ้าแม่ผึ้งจำไม่ผิดนะคะ แม่ผึ้งก็ <laughs> ความจำไม่ค่อยดีเด้อความจำสั้นนะ นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ เป็นตู้ผีกระแทกหลังนะคะ ตู้ข้าง ข้างซ้ายมือของแม่ผึ้งเสร็จแล้วนะเหลือข้างขวามือเนาะ เขากำลังลงนะคะ โครงจอก็ ไล่เป็น ขั้นบันไดก็ฝั่งนู้นจะ เสร็จแล้วติดธงชาติมาแล้วนะคะ ทางนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ทางนี้ก็กำลังลงตู้เบสนะคะ ก็ ต้องเล็งให้ตรงเนาะไม่ตรงก็อาจจะล้มได้เนาะ
คลิปนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมตอนช่วง sound check อีกครั้งนะคะก็คลิปนี้สวัสดีค่ะ